สวัสดีครับ โฮ้ย ว่าสิบ่ถ่ายคลิปแล้วพี่น้องมื้อนี้ มีลูกน้องมา อยากมาปั่นนานำเพิ่นว่า เบิ่งมันปั่นนาจั่งใด พู้น ข้างคันแทฝั่งนั้นหมดแล้ว ข้างนี้ยังเหลือมันปั่นนาจั่งใดของมัน ว่างหั้นมันแล่นกลับลงไป มันผั้นแล่นกลางลงไป เอ้า ผมว่า ตอนก่อนสิขึ้นรถน่ะผมก็ปั่นให้เบิ่งแล้วไร่หนึ่ง ว่าให้เอาขอบก่อน มันก็บ่เอา พู้น มุมฝั่งนั้นก็ยังเหลืออยู่ มันก็บ่ทันเอา หม้องนี้ก็เหลือหลาย มันสิแล่นเอาจั่งใดของมัน ตอนที่แรกผมก็เฮ็ดให้มันเบิ่งนะ เบิ่งมันมา มานี่มันสิเลี้ยวฮอดไส มันสิเลี้ยวหักครึ่งบ่ฮอดหัวงานเด้อบัด นั่น ว่าแล้ว <laughs> มันก็เหลือตั่วทางนั้น อิหยังของมันวะ เนี่ย มองพี่แหม มันแล่นลงไปเอาหยังพู้นอีก เอ้า อุ๊ย ว่ากูสอนคนดีรึสอนคนบ้าวะ แล่นไปวนเอาแต่กลาง เอ้า แล่นข้างนั้นหมดแล้วเดะพี่น้อง พู้น ข้างคันแทฝั่งนั้นหมดแล้วเดะ บัดข้างนี้เหลืออยู่ประมาณสองเที่ยวนี่ เอ้า มันแล่นมาผมก็นึกว่าสิมาเอา นึกว่าสิมาเอาหม้องนี้นี่ แล่นหมุนเข้ากลางเฉย เอ้า หมายความว่าจั่งใดวะ มันเฮ็ดงานมันเข้าใจบ่นี่ ที่ผมสอนมันบ่เข้าใจเลยตอนนี้ เอาผมสิปล่อยมันเฮ็ดบ่ ผมสิถ่ายคลิปอยู่นี่ล่ะ บ่ได้ประจานลูกน้องดอกครับ บ่ได้ประจาน เบิ่งว่า แล้วมันลงมาผมสิถามว่า เอ้า มึงคือสิปั่นทางขอบ มึงปั่นบ่ทันแล้ว มึงสิแล่นปั่นแต่กลาง เบิ่งมันสิตอบผมว่าจั่งใด ผมสิถ่ายคลิปท่ามันอยู่นี่ล่ะ แต่คำตอบมันสิให้ผม มันสิ มันสิว่าจั่งใด เอ้า มันขึ้นมารอบนี้มันสิมาเอาไส เอ้า มาเล่นกันเบิ่งพี่น้อง มันสิเอาหม้องใด เอ้า หม้องที่บ่ทันปั่นนี่มันคือบ่ปั่น ฮ้วย มึงปั่นงานจั่ง เฮ็ดงานจั่งซี้ มื้อหนึ่งมึงสิได้พอสิบไร่บ่ มึงสิปั่นแต่หม้องเก่า โอ้ย บาดเที่ยวนี้มา เที่ยวนี้ก็บ่ฮอดหัวงานอีกเด้อบัด หักก่อนหัวงานอีกคือเก่า หักจั่งซั้นมันก็เป็นคูตั่วล่ะพี่น้อง หม้อง หม้องมันหมุนโค้ง มันบ่ยก บ่ยกหางขึ้น บาดมันก็สิมาถอยเก็บหัวงานจั่งใด มันคิดว่าสิถอยเก็บเอาอย่างเดียว เอาเบิ่งฮอดหัวงานแล้ว มัน มันสิหักส่ำใด หักใกล้กันแท้บ่ หักก่อนอีกล่ะ เอ้า พู้นหม้องแก่นั่นก็ยัง เบิ่ง เบิ่งบาดมันสิเอาไส เฮ้ย หม้องนี้คือบ่ปั่นนี่ หม้องนี้คือบ่ปั่น เออ มึงก็ปั่นให้มันอันนี้ก่อนมึงยังเป็นไร เอาบักนี่ ตาย มันบอกว่ามันเป็นคู่ เป็นคู่มันก็ปั่นรอบสองอีกก็ได้ตัว โอ้ ผม ถ้าผมปั่นผมปั่นเกียร์หนึ่งครับพี่น้อง ผมบ่กล้าปล่อยมันแล่นนั่น คือมัน control ถามว่าหางฝั่งนั้นผมปรับขึ้นสูงบ่ก็ขึ้นสูงแหน่อยู่พี่น้อง แต่คือ นำผมปรับใส่ตัวผมเนาะ ผมเฮ็ดงานผม ส่วนมากผมใส่เกียร์หนึ่งนี่ผมเลยปล่อยมันเฮ็ดเกียร์สี่ แล่นเกียร์สี่ โลสี่ แต่ผมปั่นนี่รอบแรกผมสิปั่นเกียร์หนึ่ง รอบสองผมสิปั่นเกียร์สอง ถ้าดินแห้งจั่งซี้ อือ มันว่ามันเป็นคูมันสิไล่เก็บหม้องเป็นคูก่อน จั่งสิมาปั่นเอาทางนอก เอ้า ความคิดมัน แต่ถ้าผมนี่ผมปั่นเอานี่เดะ ผมเก็บ เก็บข้างคันแท ไปกลับ ปั่นซ้ายรอบหนึ่ง ปั่นขวารอบหนึ่ง ปั่นขวาแล้วก็มาปั่นซ้ายให้มันอันนี้ ผมต้องเก็บมุมเก็บอันนี้ก่อน เวลานั้นเราปั่นง่ายพี่น้อง เวลาเราแล่นวนกลาง วนตีออกตีออกมันก็แล่นง่าย ถ้าบางเจ้าเพิ่นให้ปั่นสองรอบเราก็เก็บข้างแล้วก็แล่นวน วนเข้ากลาง จากกลางตีออกขอบคือเก่า ก็ง่าย หัวงานเราก็บ่ได้เก็บหลาย หัวงานเราก็เก็บสามร้อยส่ำอันนั้น ส่ำเราไถน่ะพี่น้อง ก็ มันอยู่ประมาณนั้นครับ สองร้อยสามร้อยนั่นแหละ มัน control หางบ่ค่อยเป็นครับ มันเบิ่งสังเกตเบิ่งมันขับนี่ อ่า เบิ่งครับ มันสิอันนั้นนะ มันสิบ่ค่อยแนมเบิ่งหางหลังครับว่ารถมันเป็น อ่า ว่าฝามันน่ะ ที่ลูบอะ มันเป็นรอยเป็นหยังบ่ เอ้า หัวงานมันสิ เอามาสุดบ่ล่ะ โอ้ย สอนลูกน้องคนใดคือกัน อีกบักหนึ่งมาให้ผมสอนนี่จนผมบ่กล้าเอาคลิปลงอะพี่น้อง คือมัน control หางบ่เป็นพี่น้อง คันแม่นผมนี่ผมก็สิ เพราะว่ามันต้องแนมหาง แนมท้ายดู๋ดู๋ เพราะว่าเราปรับแบบบ่อยากให้มันเป็นรอยเป็นหยังเลยก็ได้ ถ้าเราบ่ได้แล่นเร็วนี่ ถ้าบ่ได้แล่นเร็วนี่ <coughs> ผมจั่งซี้ผมแล่นเอารอบเดียวแหล้ว ถ้าแล่นเกียร์สี่ ผมปั่นเอารอบเดียว ละเอียดส่ำปั่นสองรอบ เบิ่งมันสิจอดมันสิเฮ็ดหยัง เบิ่งมันสิเปลี่ยนให้ผมไปปั่นไปเก็บบัตร โอ้ ความคิดมัน หนีลงมา กูเฮ็ดเองก็ได้ โว้ย กูบอกว่าให้เอาแกนี่ก่อน เอาแกไปรอบนึงแล้วจั่งไปปั่นกลาง ดับเครื่องมึง เอาดับเครื่องมึงให้กูถามมึงแหน่ <laughs> บอกกูเห็นมึงแล่นวนกลางสองรอบสามรอบแล้ว มันเป็นหยัง
มันกดมันกดแล้วมันเป็นคู่
เอาถ้ากดมันก็เป็นคู่แหละ เพราะว่าฝามันมันบีบดินออกทางนอกมันก็เป็นคู่
เออ มันเป็นคู่มันเนี่ยไปบ่เล่มเอามันก็สิได้มันก็เป็นคู่คือเก่า
เออ มึงเนี่ยเบิ่งหางว่าถ้าเบิ่งแล้วมันเป็นคู่มันก็ยกหางขึ้นนะเออมันเซาเป็นตา ขั้นแรกมึงต้องเอามุมนี่ก่อน คือจั่งกูแล่นให้เบิ่งน่ะกูแล่นเอามุม เอามุมแล้วจั่งมาแล่นตัดกลาง แล่นวนกลางมันจั่งยามนั้นมันบ่ได้เอามุมดู๋
หมู่หันหมู่ได้บอกจังซี่
โอ้ย กูก็เฮ็ดให้มึงเบิ่งแล้วนั่น ยังเถียงอีก
นั่น
กูก็เข้าใจว่ามึงเฮ็ดอิหยังมึงคือกูเห็นมึงแล่นกลางสามรอบแล้วแล่นวนกลางสามรอบทั้งขอบบ่เอาหมายความว่าจั่งใดกูยังงง
เออเจ้าของบอกว่าบ่กี่แกมันกินก๋วยเตี๋ยว
อ้าว กูเฮ็ดให้เบิ่งมึงก็บ่เบิ่งบ่
โอ้ยดัน
อืม โอ้ยบ่ได้จำหยังเลยว่ะ ผู้หนึ่งก็ยังเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ตานั้นก็ตอนนั้นสิเป็นรอยเนาะ ไปลงมา สิเอาให้เบิ่ง เดี๋ยวสิเฮ็ดตาเทิงนี่ให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดกูแล่นรอบ เดี๋ยวมันสิเป็นรอยบ่ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ผมมากวนให้มันเถียงซื่อซื่อดอก